สายลมยามค่ำคืน พัดผ่านหน้าต่างไม้เก่าของบ้านหลังหนึ่งกลางป่า หญิงสาวชื่อ ลิน สะดุ้งตื่นจากฝันร้ายที่เธอเห็นซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ในฝันนั้น เธอเห็นหญิงสาวปริศนายืนร้องไห้ เลือดไหลจากดวงตาของเธอ พร้อมเสียงกระซิบที่ทำให้ลินขนลุก เธอไม่รู้เลยว่าการที่เธอย้ายมาอยู่ที่บ้านเก่าหลังนี้ จะนำพาเรื่องราวสุดสยองมาสู่ชีวิตของเธอ ลินเพิ่งมาทำงานที่หมู่บ้านห่างไกลจากตัวเมืองในฐานะครูอาสา และได้เช่าบ้านเก่าแห่งนี้ในราคาถูกอย่างไม่น่าเชื่อ แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือเจ้าของบ้านคนก่อนก่อนล้วนพบจุดจบที่แปลกประหลาด วันแรกที่เธอย้ายเข้าไปอยู่ชาวบ้าน พากันมองเธอด้วยสายตาแปลกแปลกบางคนหลีกเลี่ยงที่จะพูดคุยบางคนก็เพียงแต่เตือนเธอว่า ตกกลางคืนอย่าออกจากบ้าน คืนแรกผ่านไปได้ โดยไม่มีอะไรผิดปกติ แต่คืนต่อต่อมา เธอเริ่มเห็นร่างของหญิงสาวปรากฏขึ้นทุกคืน เสียงร้องไห้แผ่วเบาทำให้เธอตื่นขึ้นมาในความมืด และเมื่อเธอพยายามพูดกับร่างนั้น ร่างนั้นเพียงแต่ชี้นิ้วมาที่เธอ ความกลัวเริ่มกัดกินจิตใจของลิน เธอพยายามบอกตัวเองว่าสิ่งที่เห็นอาจเป็นเพียงภาพหลอนจากความเหนื่อยล้า แต่เมื่อเธอพบรอยเลือดจางๆบนพื้นห้อง และพบกระดาษแผ่นหนึ่งที่มีข้อความเขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า เธอคือรายต่อไป เธอจึงรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องจริง ลินเริ่มค้นหาประวัติของบ้านหลังนี้ และพบว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมลึกลับ โดยใช้หญิงสาวเป็นเครื่องบูชาให้กับภูตผีในป่า ตามตำนานเล่าว่าหญิงสาวที่ถูกบูชาเหล่านั้นไม่ได้จากไปอย่างสงบ วิญญาณของพวกเธอวนเวียนอยู่ เพื่อรอการแก้แค้น และเหยื่อรายต่อไปก็คือเธอเธอพยายามหาทางถอนคำสาป จนกระทั่งพบพระธุดงค์รูปหนึ่งที่ผ่านมาที่หมู่บ้าน พระรูปนั้นบอกเธอว่าคำสาปนี้ไม่สามารถถอนง่ายๆได้ หากแต่ต้องหาวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกสังเวยคนแรก และปลดปล่อยเธอจากพันธนาการของภูตผี ลินใช้เวลาหลายวันสืบค้นเรื่องราวของหญิงสาวคนแรกที่ถูกสังเวย จนพบว่าสมัยก่อนมีหญิงสาวชื่อ สาย ถูกจับตัวมาทำพิธีกรรมนี้ เธอเป็นหญิงสาวผู้โชคร้ายที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด และถูกสังเวยให้กับภูตผีในป่า วิญญาณของเธอจึงเต็มไปด้วยความแค้น และยังคงวนเวียนอยู่ คืนสุดท้ายก่อนพิธีกรรมใหม่จะเริ่มขึ้น ลินทำพิธีตามที่พระบอกเธอเดินเข้าไปในป่าลึกจุดธูปและเรียกวิญญาณของหญิงสาวเหล่านั้น เมื่อเธอเอ่ยชื่อของหญิงสาวที่ถูกสังเวยเป็นคนแรก ทุกอย่างก็พลันเปลี่ยนไปเสียงกรีดร้องดังสนั่นความมืดปกคลุมไปทั่วบริเวณ และภูตผีที่ถูกอัญเชิญมาก็มุ่งเข้าหาเธอ ลินรู้สึกถึงแรงดึงรอบตัว เธอพยายามหนีแต่ขาของเธอกลับหนัก อึ้ง หญิงสาวในชุดขาวเปื้อนเลือดปรากฏตรงหน้าเธอ ดวงตาว่างเปล่า ไร้วิญญาณของเธอจ้องมองลินราวกับต้องการดึงเธอไปด้วย แต่ลินไม่ยอมแพ้เธอเอื้อมมือไปจับมือของหญิงสาวคนนั้น และกล่าวขออโหสิกรรมทันใดนั้น สายลมแรงพัดผ่านเสียงกรีดร้องค่อยๆแผ่วเบาลง และร่างของหญิงสาวก็จางหายไปพร้อมกับแสงสีขาวที่สว่างวาบขึ้น วิญญาณของเธอเป็นอิสระแล้วเมื่อลินลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เธอพบว่าตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัด ทุกอย่างกลับสู่ปกติร่างของเธอเต็มไปด้วยเหงื่อ และหัวใจยังคงเต้นรัวเธอรอดชีวิตมาได้ และเธอรู้ว่าเธอได้ปลดปล่อยเหล่าดวงวิญญาณให้เป็นอิสระ เช้าวันรุ่งขึ้น ลินออกจากหมู่บ้านโดยไม่มีใครรู้ว่าเธอผ่านอะไรมาบ้าง แต่เธอรู้แน่นอนว่าเธอจะไม่มีวันลืมคืนเหล่านั้นไปตลอดชีวิต